เอาละครับกลับมาสู่สัญญาณถ่ายทอดสดตรงนี้ครับ ในรุ่นนี้นะครับโอ้โหสาวสวยจากไว้ครับกับคุณพี่เร็กดีแบดมินตันผมจะบอกให้นะชาวแบดมินตันเนี่ยอย่าไปอยู่ใกล้ๆเขาเจอผู้หญิงเนี่ยเขาชอบหยอดนะฮะเขาจะหยอดเก่งพวกเล็กดีแบดมินตันเนี่ยนะฮะ แบบน้องทำไม่ได้ดั่งใจเดี๋ยวก็ตบหยอดตบหยอดเอานะจ๊ะ ยินดีต้อนรับครับพี่ๆชาวเล็กดีแบดมินตันครับมาเป็นทีมเลย ว้าว WTECH น่ารักจุงเบย ไอ้ครับสาวสวยจาก WTECH ครับเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ ลองดูครับมีทุกอย่างครับสเปรย์เบคเคนเนอร์นะครับมีหลายอย่างเลยนะครับผลิตภัณฑ์นี้นะครับ สีส้มนะสีส้มใช่ไหม ใช่ไหมจ๋าสีส้มป่ะ ตอนนี้เดี๋ยวดูกำลังดำเนินการแก้ไขสัญญาณถ่ายทอดสดให้อยู่นะจ๊ะ ต้องบอกว่า สองรุ่นแล้วสนุกทีเดียวนะครับ กดแชร์กันอีกเยอะๆเลยครับตอนนี้ต้องแบบแหม มันมีปัญหาเรื่องสัญญาณเป็นเครือข่ายนะครับไม่ใช่จากทีมงานของเราครับเป็นที่เครือข่ายจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
อืม
ในรุ่นนี้ครับ RCT Academy ครับ8รอบสนามด้วยกันโอ้โห พี่น้องเล็กดีแบดมินตันเสื้อแดงครับโบกมือให้กล้องหน่อยฮะโบกมือให้กล้องฮะนี่ฮะโอ้โหมากันทั้งคอร์ดแบดเลยป่ะฮะพี่ขนมาทั้งคอร์ดแบดเลยฮะเล็กดีแบดมินตันสวัสดีครับสวัสดี
เฮ้
เฮ้ยเรามาตีแบดกันที่สนามเร็ว นี่พี่น้องชาวลูกขนไก่ฮะมากันเต็มเลยดีฮะสาวสวยจากไว้ฮะสาวสวยจากไว้ เพราะรักรถจึงไว้ใจครับ เป็นผมผมก็ไว้ใจน้องที่บ้านเนี่ยพี่เลี้ยงแมวอยู่2ตัว
ครับผม
นะว่างๆไปดูแมวกัน
โอ้
นะฮะมีอยู่2ตัวฟาอิส
ชื่ออะไรพี่
เอาไม่สวิตโอ้โหพี่หกเอาผู้หญิงสิปัดโทพี่หก คนจะดูผู้หญิงพี่มาดูรถลากทำไมเอากลับมาเดี๋ยวนี้เอาสาวผมมาพี่ผมไม่ดูรถสไลด์ไม่ดู จะดูผู้หญิงโอ้พี่นี่อย่าดื้อดิเอาผู้หญิงผมมาโอ้โห พี่มันต้องอย่างนี้ นะจะบอกว่าที่บ้านเลี้ยงแมวอยู่2ตัว
ครับพี่ อ่า
นะแมวตัวน้องอ่ะ
อ่า
ชอบหนี
แล้วแมวตัวพี่
ส่วนตัวพี่อ่ะชอบหนู
ฮันแน่
หวานเจี๊ยบ <laughs> ขอบคุณครับพี่หกครับขอบคุณมากครับนี่ฮะ พี่ชายที่แสนดีโอ้พี่เอาอีกแล้วพี่ไม่ต้องไปดูแป้งเปิ้งก็ไม่ต้องไปดู
โอ้โห
นี่มันต้องอย่างนี้ดิพี่ชายผมเอง
สั่งได้ดั่งใจ
แหม น่ารักที่สุด <laughs> มาครับลงมาเลยฮะอยู่ไหนฮะ RCT รถมาจอดในสนามกันหน่อย จะได้เห็น มา นี่ครับกำลัง เข้าสู่ grid start แล้วไปอีทครับ
ครับพี่
สปอนเซอร์หน่อย
ต้องขอบคุณครับ ยางโตโยไทยนะครับผม
ครับผม
ขอขอบคุณ Explorer Extreme Performance ครับ
ครับ
Isuzu เหนือลิมิตพิชิตโลก
ครับ
PTT Lubricant
ครับ
WTEC อากานะคาร์บอนวิสาด Nexter และกิฟบายต่อสยามนะครับ
ครับครับครับ แป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้สัญญาณถ่ายทอดสดกำลังดำเนินการแก้ไขอยู่นะครับ เราก็ดูกันไปในสนามก่อนนะฮะทักทายกับพี่น้องในสนามกันไปสดๆก่อน ผมก็ดูด้วยตาเปล่าเลยแหละ
อันนี้กำไรคนดูในสนามแล้ว
นะ โอ้รถทั้งหมดกี่คันเนี่ย17เหรอ
17 คันครับผม
เป็นโอ้โหชาวต่างชาติ ดูฮะหลายๆคันนี้ก็น่าจะเป็นของทีม Perfect 10 เนอะ
ครับผม
Perfect 10 แล้วก็เป็นนักขับชาวต่างชาติเยอะนะครับมีทั้งฮ่องกง
ฮ่องกง
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
มีอังกฤษก็มี
มีหมดแล้วครับผม
ใช่ไหมมีหลายหลายหลายเชื้อชาติในนี้นะครับ แล้วก็ดูแลโดยอาเบนนะอาเบน <coughs> สักครู่นะครับตอนนี้สัญญาณภาพตรงนี้นี่หมายเลข55น่าจะเป็นของคาซึโอะ
คาซุโอะสุกามุโตะครับผม
นะ ครับ คาซึโอะนี่ เป็นนักขับชาวญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
อิระใจมาเซ
อาริกาโต
เข้าแต่ร้านเนี้ยแหละพอแล้วเขาเจอเขาจำได้อยู่คำเดียวพูดคำอื่นไม่เป็นเลย อิระใจมาเซ อย่างเดียว
ยาโยอินะยาโยอิ
ไปก็กินอยู่อย่างเดียว นะเข้าร้านอื่นไม่ไหวจะโอมากาเสะก็ไม่ไหว ฮะ
<laughs>
เป็นอีสานกาเสะก่อนช่วงนี้นะฮะ นี่ครับลงมาอีกคันหนึ่งนี่เป็น About Race
About Race นะครับผม
นะ About Race ก็เป็น
สิทธัตนะครับ
ใช่ไหม About Race นี่ก็เป็นกลุ่มที่ เป็นอู่ทำรถอยู่แล้วนะครับทีมงาน About Race นะครับ ก็มีหลายๆคันครับ เวลาออกจากปากทางพิษนะครับไม่ต้องสลาล่อมกันนานะครับเราไม่ได้มีกฎให้คุณสลาล่อมตรงนั้นนะฮะคุณพยายามขับเข้ามาเลยนะฮะออกจากปากทางพิษนะฮะ มันจะได้มาอยู่ในสนามเร็วๆฮะไม่ต้องวอร์มเยอะฮะ มาด่วนๆฮะด่วนๆ โอ้โห ดูจากตรงนี้แล้ว
ครับพี่
กิจสตาร์ทลำดับที่หนึ่งนี่ ชาวคอร์ดแบตแน่นอน พีรเพชรบูรพรัตน์ใช่ไหมบูรพ
บุรพรัตน์ครับผม บุรพรัตน์
single cam ด้วย
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวก็ลงมาฮะ นี่หมายเลข77นี่เป็นของมงคล เปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคล เปิดประตูให้เปียกหน่อยไม่ใช่ห้ามมั้งสิห้ามมั้งไอ้น้องเอ้ยนั่ง
มง <laughs> แป๊บหนึ่งผมกำลังนั่งมองอยู่ <laughs> มงคลไหน
อยู่ มงคลสันสุวรรณนี่ไง
โอเค
หมายเลข 77ลำดับที่14ส่วนรถเหลืองๆนี่ของดีโชคชัย 4ใคร
เอาอีกแล้วของดีครับผม
สุรศักดิ์บำเพ็ญธรรม
บัม <laughs> ใช่พี
เจ้าบี
บี
ของดีโชคชัย4อะไรดีก็ไม่รู้เขาบอกว่าอยู่แถวกองปราบ ถ้ากองปราบนี่พี่จะชอบไปกินโจ๊กมากโจ๊กกองปราบกินตั้งแต่เด็กเลย
โจ๊กกองปราบอ่ะพี่ อร่อย
โอ้โหวัยรุ่น90ต้องกินโจ๊กกองปราบเท่านั้นไปเที่ยวกลับมาตี 2ก็ยังกินโจ๊กกองปราบตลอด จนทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่แต่ไม่เที่ยวแล้วนะฮะเข้าไหว้พระสวดมนต์แทน
<laughs>
อีกหนึ่งคันครับนี่สีเขียวๆคันนี้หมายเลข
184ครับผม
184 184นี่ก็จะน่าจะเป็นของแก๊งเดียวกับ เจ้าโป่งอลิม นะ
อืมวัยรุ่นอลิมนะครับผม
เจ้าโป่งอลิมใช่เนี่ยบิ๊กวีเทคอ๋อใช่บิ๊ก๋วีเทคช็อป
อ อ
เจ้าบิ๊กวีเทคช็อป บิ๊กนี่ชื่อชื่ออยู่ไหนอ่ะทำไมไม่เห็นน่ะอ๋อชื่อไม่ขึ้น
ครับผม
บิ๊กนี่อยู่แถวแหลมฉบังนะครับทำเกี่ยวกับเนี่ยแหละอู่
อืม ก็อยู่แถวนี้เนี่ยแหละครับผม
ใช่ใช่ ถ้าเราเห็นหน้าบิ๊กนี่ในรูปโปรไฟล์เนี่ยนึกว่าอาจารย์ไพบูลย์ครูไพบูลย์
<laughs> ทำไมพี่
<laughs> ลองไปดูครูไพบูลย์เนี่ยนะลองไปดู หมายเลข94ที่กำลังทยอยเข้ากิจนี้น่าจะเป็นของนพวิทย์คุ้มคำ
นพวิทย์คุ้มคำลงอีกแล้ว
นะนพวิทย์คุ้มคำเนี่ย ก็มาจากสายโกคาร์ท
อ่า
นะครับสายโกคาร์ทเลยเด็กคาร์ทเลยแหละนะครับแล้วก็มาอยู่กับ พง Power Up นวลจันทร์นะครับ นี่ครับดูครับ EG คันนี้ครับ4ประตูคันนี้ครับโอ้โห เล็กดีแบดมินตันเย้ โอ้โหสุดยอดจริงสุดยอดจริงครับพี่ ยินดีต้อนรับครับพี่
ของเชียร์แน่นหนามากครับผมสำหรับพีระเพชรบุรพรัตน์ครับผม
ฮะ นี่ ดูสู้ๆครับพี่
อ่า
หมายเลข12 พี่หยอดหน่อยพี่หยอดนะใครปาดหน้าพี่ตบเลยนะพี่ตบเลยนะตบหยอดตบหยอดเลยนะ นี่ฮะเจ้าพ่อลูกขุนไก่ฮะ พีระเพชรบูร
บุรพรัตน์ครับผม
พระ โอ้โหผมเรียกผิดขออภัยนะพี่นะลิ้นผมพัน นะครับทีมงานมาส่งให้กำลังใจเยอะเลยทีเดียวครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่วงการมอเตอร์สปอร์ต
และตรงนี้เป็น52ครับผมสิทธัตจึงสวนันท์
นี่ไอ้ตันนี่มันต้องมือเลื้อยๆอโบเรสนะมันต้องมือเลื้อยๆสิทัศน์
อีเคนายครับผม
โอ อยู่ในรุ่น over 1,500ครับคุณผู้ชมสตาร์ทลำดับที่3ครับ ลำดับที่2อยู่ไหนไม่รู้ครับเจ้าบุ้งกี่ผม
และ4ครับ55คาซึโอซึกามุโต
ฮิราชัยมาเซ กาซึโอ โอ้นี่ครับนักแข่งชาวอาทิตย์อุทัยนิปปน
เรื่อง Rolling Star นะต้องพี่จ๊อบต้องดึงหน่อยนะครับผม
อ๋อให้ช้าๆ
เดี๋ยว ดึงช้าๆต้องรอเพื่อนหน่อย
อ๋อพี่ครับคันหน้าช้าๆหน่อยครับรอเพื่อนนิดนึงฮะ นี่ครับกำลังดึงนี่มาแล้วครับ
94 ครับผม นพวิทย์คุ้มคำ
สู้ๆนะ พี่ชอบชุดเรามากเลยอ่ะสีเราแบบ Power Ranger มากอ่ะ
มันจ้าซะเหลือเกินนะ
แหมมันจัง อยากได้อ่ะ สีสวยสีสวยพูดถึงชุดเดี๋ยวนี้นะต้องบอกว่าเป็นแฟชั่นนะ
ครับผม
หลายๆอย่างนะ เดี๋ยวนี้เขามีแฟชั่นเยอะหมายเลขตอง4ครับใครครับ
มิสเตอร์แลมชียุง
แลมชียุงเนี่ยสู้ๆครับสู้ๆคุณต้องพูดไทยได้บ้าง
สู้สู้
<laughs> อยู่เมืองไทย
it mean fighting โอเค
อ๋อโอ้โหแปลน้องผมแปลให้ด้วย is mean นะโอ้โห
ไป
ต่อไปใครครับ
เป็นหมายเลขผม เคโกวองครับผม
เคียวโกะโอ้นี่เคียวโกะนะ อะไรอ่ะอ๋อพัดลมแฟนมีแฟนด้วย
โอเค
มีแฟนแล้วเคียวโกะมีแฟน
มีแฟน
ห้ามไปยุ่งกับเขานะ
นะ เขามีแฟนแล้ว
ต่อไปครับหมายเลข88
มิสเตอร์แจ็คกี้ลี
ฮัลโหลแจ็คกี้ Good luck แจ็คกี้
Let's go
นี่ก็จาก Perfect 10 ป้าย3นาทีครับ ทีมงานออกครับเหลือไว้1ท่านเท่านั้นครับร่มออกครับขอบคุณครับ3นาทีครับทีมงานออกร่มออกครับต่อไปครับ
200ครับผมดันแคน
ฮัลโหลดันแคนสวัสดีครับ Never give up ดันแคน หมวกหล่อเลยทีเดียวครับบอกแล้วเดี๋ยวนี้แฟชั่นนะครับกับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบเนี่ยของคู่กันแล้วนะครับจะมาแต่งเฉยๆไม่ได้ฮะ ต่อไปครับนี่ครับดูครับแฟชั่นอีกหนึ่งคนครับ
99ผมสุรศักดิ์บำเพ็ญธรรมครับผม
เจ้าบีครับ VB กาลาดครับแหมของดีโชคชัยสี่ครับ อะไรดีก็ไม่รู้ฮะแต่หัวดีแน่นอนนะหัวทองมาเลยทีเดียวนะฮะเจ้าบีป้าย1นาทีครับป้าย1นาที start your engine ครับป้าย1นาที start your engine
64ครับผมเป็นแอนซันซ
แอนซอนซูู good luck แอนซอน นะ start your engine โอเค let's go ป้าย1นาทีครับจากไว้ครับเพราะรักรถจึงไว้ใจครับดูครับดูการบิดเอวของน้องเขาครับเป็นไงฮะ LS ไหมฮะ ต่อไปเลยดีกว่าน้องครับจากดันแค่นแล้วสุรศักดิ์แล้วเป็นใครเอ่ยหมายเลข112
โอเค 112ผมอิสรพงษ์มณีรัตน์ครับผม
สู้ๆอิสรพงษ์
เบนซ์อเบลเรสนะ
เบนซ์เหรอเบนซ์เหรอชื่อเบนซ์เหรอ เบนซ์อบอลเรสนั่นเอง ต่อจากอิสรพงศ์ครับหมายเลข146เราดูกันไกลๆไปเลยครับเรียกชื่อไปเลยแล้วครับ
ก็เป็น146ครับผมพานุวัฒน์สุพรรณ ณ อยุธยาสตาร์ทลำดับที่14เป็น77มงคลสันสุวรรณ15ครับผม382พิสิทธิ์แจ่มอุทัย16ครับผม95เป็นอาเบนครับผมเบนคอกวิลลิสครับผม17 288ลิลลิต้ากมล ชาตาริครับผมอ่านผิดขออภัย และตามด้วย104ครับพี่ป๊อป
ครับใคร อ๋ออาจารย์ไพบูลย์เหรอเดี๋ยวนึกชื่อ
<laughs> พี่จับ
เอาพี่โอ้โห พี่ก็จำชื่อน้องคุ้นๆอยู่เขาชื่อช่างบิ๊กอ่ะช่างบิ๊กอ่ะช่างบิ๊กวีเทค
ทางบิ๊กนะ
แต่ชื่อจริงอ่ะคุ้นๆลืมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาชื่อก่อนช่างบิ๊กวีเทค เรียกอาจารย์ไพบูลย์ แป๊บนะช่างบิ๊กเหรอช่างบิ๊ก พี่ดูชื่อให้มีพี่มี เอาเขาบอก pit start มี pit start อยู่คันหนึ่งเบอร์15อ๋อ pit start เบอร์77เอ๊ะ77เมื่อกี้ยงอยู่ไงมงคล นะ อ๋อเขาอยู่ปากทาง pit แล้ว นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมดูให้ก่อนเมื่อกี้พูดถึงชื่อใครนะบิ๊กใช่ไหม
104นะพี่
บิ๊กใช่ไหมบิ๊กเหรอบิ๊กอยู่ไหนแบบ
อ๋
เสถียร
อ
เสถียรเมยมงคล
อ๋อเสถียรเมยมงคลนะพี่บิ๊ก
เป็นไงล่ะผมหาจนเจอสุดยอดไปล่ะ
<laughs>
ยังไงเราบันทึกภาพไว้อยู่แล้วนะครับยังไงเราไปดูไฮไลท์ย้อนหลังได้นะครับในตอนนี้ถ้าสัญญาณภาพ ถ่ายทอดสด กำลังดำเนินการแก้ไขครับคุณผู้ชมครับ เอาอย่างนี้เรามาดูกันในสนามก่อน
ครับผม
นะถือว่าเป็นภาคในสนามนะครับใครที่ยืนอยู่ตรง S1 ก็ดู S1 ไปก่อนนะครับใครอยู่ทางตรงก็เกาะรั้วกันไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรากำลังตอนนี้สั่งเสาใหม่มาแล้วฮะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นทางเครือข่ายนะครับไม่ใช่ทางเรานะครับ ตอนนี้กำลังรถหัวขบวนอยู่ที่ S1 ครับคุณผู้ชมครับ พอไฟแดงดับคุณถึงจะไปเกาะรั้วดูได้นะอย่าเพิ่งรีบเกาะดูนะครับพี่ๆแบดมินตันใจเย็นนะฮะเดี๋ยวพี่ไปขึงหน้าเน็ตก่อนไม่ได้นะครับพี่
ผมเลยเป็นห่วงนะไป
ได้ฮะเดี๋ยวมันกระเด็นออกมาพี่ใจเย็นนะฮะ ตอนนี้ safety car นะครับอยู่ใน S2 แล้วครับ
ครับผม
safety car ดับไฟนั่นแสดงว่า รอบนี้จะสตาร์ทแล้วครับคุณผู้ชมครับ รถทั้งหมด 17 คันครับในรุ่นของ
RCT Academy นะครับผม
ทำการแข่งขันทั้งหมด
ทำการแข่งขันกันทั้งหมด 8 รอบสนามครับผม
8 รอบครับคุณผู้ชม 8รอบสนาม
คุมการสตาร์ทโดยพีรเพชรบูรพรัตน์ครับผมบูรพรัตน์
พี่จ๊อบนะเรียกพี่จ๊อบแล้วกัน
พี่จ๊อบเดีย
พี่จ๊อบต้อง slowing นะฮะ slow หน่อยฮะ
นี่ครับผม
ต้องช้าฮะดึงช้าครับดึงช้าครับนี่ครับถูกต้องเลยครับ
รอเพื่อนนะผม
rolling start เขามีกำหนดนะครับไม่ใช่แบบวิ่งเร็วๆมาสตาร์ทเลยไม่ได้นะครับต้องดึงครับ แล้วดูครับไฟแดงจะดับไหมครับคุณผู้ชมครับ
เอาละและสัญญาณไฟแดงดับเปิดเกมการแข่งขัน RCT Academy และใครที่ชูดออกมาก่อนครับผม ใครครับเป็นทางด้านของ
เดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งฮะ
หมายเลข52สิทธัศน์จึงสวนันท์ครับผมแซงพีรเพชรขึ้นมาเลยครับผม
อ๋อ สินทัศน์ขึ้นมาก่อนเลย
อับเบลเรสครับผม
แรงแรงอ้าวแต่ตอนนี้
และโดนคืนเลย
มาแล้วครับพี่จ๊อบขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับหมายเลข12มาครับสตาร์ทออกมา1คันครับหมายเลข 77มงคลอยู่ตรงนี้แหละฮะ
มงคลครับผม
เมื่อกี้มงคลก็อยู่ในสนามนี่เหรอ
ก็นั่นน่ะสิผมก็งง
ต่อไปครับมา ดูตรงนี้ครับอันดับหนึ่งครับหมายเลข12ครับเล็กดีแบดมินตันครับ
เอา พีระเพชรบุรพรัตน์ครับผมลงจากกำลังจะลงจาก100 R ตามด้วยสิทธัศน์จึงสวนันท์ครับผม ตามมาติดๆเลย
Over 1,500กับ single cam เจอกันอยู่ตรงนี้ฮะ โอ้โหดึงต้องบอกว่า พี่จ๊อบเนี่ยเสือเก่านะฮะนักแข่งเก่าครับคุณผู้ชม
ครับผม
หมายเลข55ครับคาซึโอขึ้นมาเป็นอันดับ3ตามมาด้วยหมายเลขตอง4ไล่มาตรงนี้ครับเป็นกลุ่มก้อนของ Perfect 10
ครับผม และตัวโอ้โหเหมือนจะมีพิสิทธิ์แจ่มอุทัยเจ้าเซฟนะ อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย
เจ้าเซฟ ก็ขึ้นมาเหมือนกัน อ่ะมาดูอันดับ1อันดับ2ครับรอบแรกเท่านั้นครับ
ยังไม่ห่างครับยังไล่บี้ได้อยู่จากอับเบลเรสความหวังหมู่บ้าน EK9 ลำนี้ เวลานี่114กับ115เลยนะครับผม
ใช่ครับพี่จ๊อบนั่นเองครับพี่จ๊อบอันดับหนึ่งครับมาโดยสิทธัศน์ครับ ก็แบ่งเป็นคู่ๆอ่ะ
ครับผม
นะครับแบ่งเป็นคู่ๆไปเลยนะฮะนี่ฮะโอ้โหต้องบอกว่าเล็กดีแบดมินตันเนี่ยดูแลเครื่องยนต์โดย Making Head พี่โอ๊ตของเรานั่นเองฮะ
พี่โอ๊ตนั่นเองครับผม
เฮดหยังฮะ Making Head หยัง แกบอกตอนเช้าตื่นมาบอกจะซื้อกาแฟมาให้บอกใจเย็นโอ๊ตพี่มีแล้ว3แก้วแล้ว <laughs> ขอบคุณมากนะโอ๊ตนะ มาครับ หมายเลข52ครับโบเลสครับกาลาโบเลสครับไล่กดดันไปกับมาร์เก็ตเฮดครับเล็กดีแบดมินตันฮะ
ยังไงแล้ว
ชวนตีแบดครับตอนนี้ชวนตีแบดครับเอาแล้วครับไปครับหาเรื่องชวนพี่จ๊อบพี่จ๊อบสอนแบดผมหน่อย
ต้องดูครับเซตแรกจะเป็นของใคร
โอ้โหพี่จ๊อบหยอดหลังฮะหยอดหลังฮะโอ้โห มาแล้วฮะมาแล้วครับโอ้โหพี่จ๊อบมาแล้วครับ
และตามจิตทัศน์ครับจิตทัศน์ยังไง
ทันไหมอ่ะทันพี่จ๊อบไหมทันพี่จ๊อบไหม
ดูดิใครเหนียวกว่ากันนะครับผมใครแรงกว่าดูกำลังเข้าสู่ทางตรงแล้วนะครับผม
ครับ
52กับ12ครับผม
นี่คู่โอเคพี่ลองคู่อื่นบ้างพี่คู่อื่นบ้าง ลูกพี่ฮะคู่อื่นบ้างครับเดี๋ยวไม่ได้ดูกลุ่มหลังเลยครับลูกพี่ มาตรงนี้ครับ
คาเซโออยู่ตรงนี้บีมาแล้วสุรศักดิ์บำเพ็ญธรรมครับผมอยู่กับทางด้านของหมายเลข4444ครับผมเป็นมิสเตอร์แหลมชียุงเนี่ยครับผม
อันดับ3เป็นคาซึโอะครับแล้วตามมาด้วยเจ้าบีครับและอันดับ5นะครับเป็นของ
มิสเตอร์แหลม
มิสเตอร์แลมนะครับ แล้วก็โอ้โหเป็นนักแข่งชาวต่างชาติก็ดันแคนมาขึ้นมานะครับเป็นอันดับ6เหมือนกันอันดับ7เหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่าแก๊ง Perfect Ten น่ะ
ครับผม
พัฒดีขึ้นนะครับ หลายๆ คนนี่พัฒนาขึ้นมาอย่างคาซุโอะเองเนี่ยครับหมายเลขตองหมายเลข 55 เนี่ยฮะ เริ่มจาก Endurance นะ
Endurance ครับ
นี่แล้วคาซุโอะเนี่ยมีสปอนเซอร์ใหม่เป็น Run Stop แล้ว
Run Stop นะพี่
เป็นจานเบรกนะแล้วคือเห็นไหมชาวญี่ปุ่นยังใช้ผลิตภัณฑ์ของคนไทย โอ้
โอ
ไม่ธรร้มดาครับผม ไปครับหมายเลขตอง 4 ตรงนี้ ลงมาครับมิสเตอร์แลม คือพวกนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็น
ครับ
single cam เป็น twin cam นะครับ
อ่า
แล้วก็ under 1,500นะครับ cam เดี่ยวทั้งนั้นเลย
อ่า
โอ้โหดูครับเอ้ยบีบีของดี
โหดูบี
เอ้ย เอาเว้ย เอาเว้ยวีบีกาลาครับแซงจังหวะนี้แต่คาซึโอะคาซึโอะรู้ลายครับ
แต่
เดี๋ยวบีต้องออกไปข้างนอกแน่นอน คาซึโอะตัดกลับมา ยังไงครับ เอ้ย เรียบร้อยครับ บีแซงกลับขึ้นมาได้ครับ
และดวลกันที่ทางตรงครับผมจังหวะนี้บีฉีกไปก่อนเลยครับผม
ของดีโชคชัยศรีครับคุณผู้ชมครับ สุรศักดิ์บำเพ็ญธรรมขยับขึ้นมาเป็นอันดับ3 overall คาซึโอะตกลงไปอีกหนึ่งอันดับครับ เกิดอะไรขึ้นครับ หมายเลข 444 ขึ้นมาครับ
ผมตอนนี้ผม VB กาลาดขึ้นไปเป็นอันดับที่3อันดับนี่คนไทยและดูตรงนี้
โอ้โห
4-5 ลำเลยพี่ป๊อป
ใช่ครับ ตรงนี้เป็นนักแข่งชาวต่างชาติทั้งหมดครับ มีทั้งฮ่องกง มีทั้งญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้ครับ ญี่ปุ่นตกลงไปแล้วครับ ตอนนี้ครับฮ่องกงขึ้นมาครับ หมายเลข 444 ครับขยับเข้ามาครับมิสเตอร์แรมครับ โอ้โห นี่ครับคาซึโอะเกิดอะไรขึ้นครับ กับคาซึโอะครับ พลาดไป 2 อันดับเลย นะฮะ
ดูครับ VB กาลาครับรับแรงกดดันครับผมจาก 4-5 คันข้างหลัง ไหวหรือเปล่าบี
โป่งต้องเชียร์แล้วโป่งอันลิม ดูบีพามาเลยครับ มาเป็นขบวนเลยครับโอ้โห
โอ้โห
มาเป็นขบวนแล้วนี่ครับ หมายเลข 6 ตามมาอีกหนึ่งคน
เคโกวองครับผม
เคียวโกะ เหมือนว่าเป็นนักแข่งหญิงเคียวโกะ
ชาวฮ่องกง
โอ้ย เอานี้สนุกครับ Perfect Ten ทั้งแก๊งเลยฮะ 4-5 คันนี้ ดูครับ
ข้างหน้านี่อันลิมข้างหลังนี่ Perfect Ten ครับผม
เราเรียกว่าเด็กไทยสู้กับเด็กอินเตอร์หน่อยฮะ หมายเลข 200 ครับ ขยับเข้ามาดันแค้นครับ กลุ่มแล้วก็แยกเป็นกลุ่มๆไปครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เป็นช่วงชิงอันดับ 3 4 5 6 ครับ ก้อนนี้ฮะก้อนนี้นะครับคุณผู้ชม ส่วนอันดับหนึ่งไม่น่ามีเปลี่ยนแปลงครับ น่าจะเป็นของพี่จ๊อบอยู่นะครับ ที่ดูจากตรงนี้ครับ รอสัญญาณก่อนนะ ผมก็ดูภาคไปพร้อมๆกันนะครับ ดูกันพร้อมๆกันนะครับ
ไม่ได้คุยกับคนดูแล้ว
เหมือนสัญญาณกลับมาแล้ว เดี๋ยวผมดูอีกทีครับ เข้ามาแล้วครับ สัญญาณภาพมาแล้วครับ ดูลองไปแชร์กันอีกทีครับ ลองไปแชร์กันอีกทีครับ
เอามาแล้วนะ
มาแล้วครับ
โอเค
ลองเข้าไปดูกันครับ ตอนนี้สัญญาณกลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ เพื่อนๆครับ แชร์กันอีกครั้งครับ โตสไปซี่ครับไปครับ ตอนนี้4รอบสนามครับคุณผู้ชมอยู่ในรุ่นการแข่งขันของ RCT Academy ครับคนที่ชมอยู่ทางไลฟ์สดสตรีมมิ่งนะครับแชร์ให้อีกหนึ่งครั้งครับรบกวนด้วยนะครับ มันคันนี้ครับ BM เป็นหมายเลข
288ครับผมเป็นลิลลิต้า
288 ของพิสิทธิ์ ใช่ไหม
ลิลลิต้ากามลชาตาครับผม
อ๋อ ลิลลิจ้า
ลิลลิต้า
ลิลลิจ้า
อ้าวบีโดนปัดภาพมาบีโดนไปแล้ว
คุณผู้ชมครับของดีโชคชัย4โดนแล้วฮะของดีโชคชัย4เหี่ยวลงไปเลยฮะ
โอ้โห กลายเป็นของหมดแล้วครับผม
เอ๊ ยังไงล่ะครับของดีโชคชัย4
โอ้โหอะไรครับบีเอาคืนหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเรียบร้อย
ล่วงลงไปครับ ทำให้ ครับ
Perfect 10 แก๊ง Perfect 10 ครับผม
ขึ้นมา
ขึ้นมากันหมดเลย
นั่นแหละ RCT Academy เนี่ยคือจริงๆคือ กำเนิดมาเพื่อให้แบบมือใหม่ๆเนาะ
ครับผม
ใช่ไหมฟาอีท ก็คือเป็นชื่อรายการเลยอะ RCT ครับแล้วก็เป็นมือใหม่ นะครับผ่านการมาฝึกร่วมกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจใครที่เป็นมือใหม่ๆอยากลองนะครับมาติดต่อได้นะครับ
ดูครับมิสเตอร์แหลมแล้วก็คาซูโอะครับตอนนี้ต้องเล่นกันเองแล้ว Perfect 10 ครับผม ตามด้วยดันแค่และเคโกแซงขึ้นมาครับผม88ตกลงไปเป็นทางด้านของแจ็คกี้ลีครับผม
ครับ
ดูคาซูโอะครับโหดเหลือเกินครับผม ไล่ตามติดๆเลย
ต้องขออภัยคนดูใน live stream นะครับช่วยกันแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเช้านี้แชร์ไปเกือบถึง300แชร์แล้วนะครับต้องขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
แหมวันนี้มันเป็นที่สันดานจริงๆครับมาดูตรงนี้ครับ
และทางตรงครับ200ขึ้นมาก่อนครับผม ดันแค้นครับโอ้โหทำได้ดีเลยทีเดียวสำหรับ Civic EG 3 ประตูและตรงนี้ผู้นำกับผู้ตามครับยังอยู่ครับผมอันดับ1อันดับ2อับเบลเลสสิทธัศน์จึงโสวนันท์ครับผม อูอับเบลเลสซ่อมฮอนด้ายังไงเจอกับเล็กดีแบดมินตัน Making Head ครับ
ข้างหน้าเป็นพี่จ๊อบครับ พีระเพชรครับพี่จ๊อบพีระเพชรข้างหน้าครับเล็กดีแบดมินตันครับ ตอนนี้เป็นผู้นำนะครับ ซึ่งเข้าสู่เพียง2รอบสุดท้ายและรอบนี้น่าจะเป็นรอบ final lap ครับ ต้องดูว่าความสดกับความเก๋าครับอันไหนจะชนะครับ ถ้าความสดนะครับต้องเป็นสิทธัศน์ครับความเก๋าต้องเป็นพี่จ๊อบครับ เอาแล้วครับตอนนี้ครับล่วงเริ่มมาท้ายเซตแล้วครับคุณผู้ชมครับอันดับอันหนึ่งอันดับ2ตรงนี้ครับไล่เข้ามาแล้วครับสิทธัศน์ครับเล็กดีแบดมินตันครับอยู่ไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ครับ โยนซ้ายโยนขวาแล้วครับสิทธัศน์
หยอดไปเรื่อยๆนะพี่
บอกว่าพี่ครับเดี๋ยวผมขอตามพี่จ๊อบหน่อยครับพี่จ๊อบต้องหนีครับ พี่จ๊อบครับ
ตอน
เอาแล้วครับจะทนแรงกดดันจากสิทธัศได้หรือไม่ครับตอนนี้เข้าสู่ Magic Curve 100R แล้วครับคุณผู้ชมครับ พี่น้องชาวเล็กดีแบดมินตันครับมาแล้วครับเข้าสู่ 100R แล้วครับโดนกดดันมาแล้วครับกดดันมาเรื่อยๆครับ
มาครับผมมาผมอาบเบาเลสครับผมจะไปซ่อมฮอนด้าแต่ฮอนด้าน่าบอกไม่ต้องซ่อมผมไปได้
โอ้โห
เล็กดีแบดมินตัน
เอาแล้ว
ยังไงไม่กี่โค้งเท่านั้นครับผมขึ้นไม่ขึ้น
S2 ครับ S2 ครับ S2 ชิดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับสิทธัศชิดเข้ามาครับแล้วข้างหน้ามีรถช้าครับเอาแล้วครับพี่จ๊อบยังไงครับคุณผู้ชมครับรอบสุดท้ายแล้วครับสู่ทางตรงแล้วครับรถช้าเต็มเลยครับเอาแล้วครับจังหวะนี้ยังไงครับ
ยังไงสิทัศน์หรือพีระเพชรพี่จ๊อบหรือถึงไม่ถึง
เฮ้ยเฮ้ย ถึงไหม
ไม่ถึงครับผ
เอ้ยเอ้ยเล็กดีแบดมินตันโอ้โห
มโอ้
ลูกนี้ครับ นำมาใจหายใจคว่ำเลยทีเดียว
เรียกว่าท้ายตบปิดเกมไปเลยพี่
นะโอ้โหตบนี่แล้วก็เรียกว่าได้เซตนี้ไปแล้วนะฮะ
เซตนี้ครับผมเป็นของพี่จ๊อบพีระเพชรบุรพรัตน์ครับผม
โอ้โห making head ฮะ แจ่มจริงฮะ ส่วนอันดับ2เป็นของนี่ครับสิทธัศครับ โอ้โหเรียกว่าดูเดือดนะดูเดือดดูเดือดเลยอโบเลสนะอโบเลส กาลานั่นเองครับส่วนนี้ครับกลุ่มนี้ครับ
200ผมดันแค้นครับผมเป็นอันดับที่3 ตาม
อ้าว คาซึโอขึ้นมาไหมเหรอโอ้ไม่น่าเชื่อ
คาโจน่าจะเป็น 4ครับผม
นะ เมื่อกี้ดูเห็นแวบๆนี่ครับส่วนนี้ครับมาแล้วลงไปไหนฮะ อ๋อมี parc fermé ด้วยรุ่นนี้เดี๋ยวฟาอินลงไป parc fermé เหรอ เห็นหว่องขึ้นมาฮะ ไล่เรียงกันตามนี้ครับคุณผู้ชมครับจบไปครับไล่เรียงกันตามนี้เจ้าเซฟอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับชมหน้าครับ The Winner ครับหมายเลข12ตรงนี้ครับ พีระเพชรครับบูรพรัตน์ครับหรือพี่จ๊อบจากเล็กดีแบดมินตัน Making Head ครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยกับทีมงานครับ เลลีซอลอย่างไม่เป็นทางการครับคุณผู้ชมครับอันดับ1ครับพีระเพชรครับอันดับ2ครับสิทธัศครับอันดับที่3ดันแคนอันดับที่4มิสเตอร์แลมครับอันดับที่5เคียวโอนะครับตามนี้ครับ ไปชมไฮไลท์มันๆดีกว่าครับ
เอาแล้วบรรยากาศบริเวณ parc fermé ครับผมวันนี้ผมอยู่กับพี่พีระเพชรครับ
ครับผม
พี่ครับรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ที่ได้แชมป์ในรุ่นของ RCT Academy ครับผม
แรกครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยพี่
ใช่ใช้มือแรกครั้งแรกครับผม
โอ้และพรุ่งนี้เนี่ยเรามีแผนการอะไรยังไงบ้างครับพี่
ก็เหมือนเดิมครับผม
เอาที่หนึ่งนะเหมือนเดิมพรุ่งนี้
ได้ได้
<laughs> สนุกไหมพี่มาร่วมกับรายการ RCT ครับผม
ได้ ก็สนุกชอบชอบชอบครับผม
มีอะไรฝากถึงกองเชียร์เล็กดีแบดมินตันบ้างไหมพี่
เดี๋ยว ได้ วันนี้มากันเยอะด้วยวันนี้เดี๋ยวแข่งอีก2สนาม
โอ้โห
ได้ขอบคุณมากสนุกไว้
ไหวนะพี่ไปครับผมสู้ๆครับพี่ไปครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวเราไปชมโฆษณากันครับผม